ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเปิดสกายวอล์กและถนนคนเดินสองแควแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดกาญจนบุรี กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในตัวอำเภอเมืองกาญจนบุรี ที่ถนนสองแควริมน้ำหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี นายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดสกายวอล์กและถนนคนเดินสองแคว พร้อมด้วยนางรัชยาภูมิสวัสดิ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี นายชำนาญชื่นตา นายสมหวังบุญระยองรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายวสันต์ภูสิทธิ์กาญจนา นายกเทศมนตรีเมืองกาญจนบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ หัวหน้าส่วนราชการ และคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองกาญจนบุรี ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ ประชาชน นักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก สำหรับแหล่งท่องเที่ยวสกายวอล์กและถนนคนเดินสองแควแห่งนี้ เกิดจากโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ และพัฒนาเมืองเก่ากาญจนบุรีและสองฝั่งแม่น้ำแควน้อย เริ่มจากที่จังหวัดกาญจนบุรีได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาแพรุกล้ำบริเวณแม่น้ำแควใหญ่และแม่น้ำแควน้อย รวมทั้งภาคเอกชนได้เสนอขอรับการสนับสนุนในการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณสองฝั่งแม่น้ำแควน้อย พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวจากคณะรัฐมนตรี โดยได้จัดสร้างจุดชมวิวสกายวอล์กบริเวณริมฝั่งแม่น้ำแควใหญ่ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ตลอดจนจัดระเบียบและปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่ริมฝั่งถนนแม่น้ำแคว จัดทำเป็น Walking Street สวนสาธารณะ ลานกิจกรรม ให้เป็นพื้นที่สาธารณะของชาวเมืองกาญจนบุรี เพื่อฟื้นฟูการท่องเที่ยวในตัวเมืองกระตุ้นเศรษฐกิจ ภายหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยเมื่อดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จ ก็ได้ส่งมอบให้สำนักงานเทศบาลเมืองกาญจนบุรีดำเนินการเปิดให้บริการประชาชนเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในตัวเมืองกาญจนบุรี เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดกาญจนบุรีต่อไป
ขอขอบคุณนะครับ พี่น้องส่วนราชการนะครับ แล้วก็ทางเทศบาลทางผู้ประกอบการ ทุกคนที่เกี่ยวข้องในบริเวณนี้เนี่ยนะครับ ต่างให้ความร่วมมือ เป็นอย่างดีนะครับทำให้การพัฒนาพื้นที่ตรงบริเวณแห่งนี้เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่ นักท่องเที่ยวที่มากาญจนบุรีจะต้องมาแวะนะครับ แล้วก็มาใช้เวลาใช้ เงินทองนะครับ เพื่อที่จะกระจายรายได้ให้กับพี่น้องชาวกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ ผมรู้สึกว่า ภูมิใจนะครับ ภูมิใจกับพวกเราทุกคน คนกาญจนบุรีครับนะฮะก็เรียนเชิญนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับว่า มากาญจนบุรีต้องมาจุดสกายวอล์กเป็นอีกจุดหนึ่งในโปรแกรมการท่องเที่ยวของท่านครับ
ทั้งนี้เทศบาลเมืองกาญจนบุรีได้จัดให้มีถนนคนเดินสองแคว ตั้งอยู่ที่บริเวณถนนริมแม่น้ำแควใหญ่ เปิดทุกวันเสาร์เริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ 10 กันยายน 2565 เป็นต้นไป ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ส่วนสกายวอล์กจะเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 11 กันยายน 2565 เป็นต้นไป โดยขั้นตอนการเข้าชมสามารถ Walk in เข้าชมได้จำกัดจำนวนรอบละ 100 ถึง 120 คน สำหรับวันจันทร์ถึงศุกร์เปิดบริการ 6 รอบ รอบเวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา และ 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา เว้นให้บริการช่วงเวลา 12 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา และในวันเสาร์ถึงอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์เปิดบริการตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา รอบละ 1 ชั่วโมงตลอดทั้งวัน ซึ่งในช่วงแรกจะเปิดให้ขึ้นชมฟรี มีค่าใช้จ่ายค่ารองเท้าขึ้นชมในราคา 60 บาท สามารถติดต่อสอบถามได้ทางสำนักงานเทศบาลเมืองกาญจนบุรี 034511502 ณัฐพัฒน์ เหลืองพฤกษชาติทีมข่าวสวท.กาญจนบุรี รายงาน